โอเคครับต่อ
The Archangel, the Earth Force's newest warship, narrowly escapes the collapse of the colony.
part ที่แล้ว ครับผมโอเค ตอน นี้ คิระออก ได้ออกมาจากแซมสูตรแล้วนะครับไอเจลก็ได้พบ
Commanded by Captain Maru Ramius, the ship sets a course for the military fortress Artemis.
กับ เออกันดั้ม ของคิระนะครับผม ครับผม
I wonder if everything will go exactly as planned.
คือตอนนี้อยู่ในอวกาศแล้วนะครับผม
However, it does appear to be our only viable option.
แล้วก็นี่ได้จับยานของผู้อพยพมาได้นะครับคีระเอามาได้นะผมก็มานี้
Meanwhile, Kira finds a lifeboat drifting amid the wreckage of Heliopolis.
ครับผมแล้วก็คีระเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะที่ใส่ เสื้อสีชมพูผม
Among the refugees inside it is Flay Allster, a girl to whom Kira has taken a secret liking.
แดงนะฮะ เขา ชื่อว่าเฟรย์ นะครับผม เป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนตอนสมัยเรียนของคีระนะฮะตอนโอเคตอนนี้กันต้องมาสู้กันในอวกาศนะครับจะมีหุ่นที่เราต้องเจอทั้งสี่ตัวนะฮะ
Kira Yamato. No matter what, think only about protecting.
อืม ต้องปกป้องยาอาร์คแองเจิลเอาไว้นะครับผมขอดู unit ก่อนว่ามี unit ถ้าผมคิดนะผมควรจะเอา unit ของ อาเรียแรงเชอร์สไตสวอตสไตขอเอาแรงสวอตสไตก็ได้เอ้ยแรงเชอร์เพราะว่ามันเป็นโหมดยิงเอ้ยแต่ไม่เอาดีกว่านี่ไอเรสไตไปโอเค select partner ครับผมสนับสนุนนะ
Please select your partner.
นี่คือกาตามาเรียโรโรเมียนี่มูลาฟราก้านะครับผมอันนี้คือรองกัปตันนะขอใช้อันนี้นะครับมูลาฟราก้านะฮะ
Mu La Flaga, launching!
โอเคเหมือนเดิมแหละสีแดงสีแดงคือพวกโจมตีสีเขียวคือฮิลหรือไม่ก็เพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมนี่ boost เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเคครับเราเตรียมเราต้องไปถล่มยานแม่ของมันนะฮะ
Prepare to attack. Are you ready?
พร้อมแล้วน่าจะมีกระตุกนะเพราะว่าผมไม่ได้ปรับอะไรมาเลยจาก part ที่แล้วเลยนะฮะตัวตอนออกตัวนะฮะ
A P U activated. Connected to Catapult. Aile Striker, stand by. Power connection satisfactory. Course clear for launch.
เรียบร้อย นะ
Strike, go for launch.
Kira Yamato, launching!
อืมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
Kira Yamato! Gundam! Launching!
ผมเชื่อเลยว่าต้องมันแหลก แหลกตอนไหนไม่แหลกนั่นแหละตอนสู้เลย อ๋อ
Dearka and Nickel, you two go after the ship. I'm taking out the mobile suit.
อันนี้ชื่อว่า Battle Gundam นะ สักหน่อยสักหน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โดนหนักกันเมื่อกี้ กันไม่มีโล่แล้วเพื่อน โอ้โห เรียบร้อยโอเคออกไป เดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือ Battle เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Battle เรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้ หาเรื่องหาเรื่องกลางสกัด มันไม่ได้บอกชื่อ มันมีเวลาจำกัดนะฮะเอ้ยไม่มีไม่มีไม่จำกัด
Damn, it's amazingly well armed.
พยายามทำต่อไป มันแหลกบางช่วงนี่เอง โอ้ย ขอเก็บไปดูเล่นแล้วกันตอนนี้ ขอไปถล่มยาแม่เองหน่อย ต้องไปถล่มยาแม่มันหน่อยนะฮะ มันไส้ละ เทอร์โบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อถล่มไม่ได้เหรองั้นยิงตรงนี้แหละ ยิงได้นะยิงได้ อุ้ยเจ้า มาตอนไหนเนี่ยเฮ้ย ที่จริงมันต้องถล่มยานแม่ได้นะ มาเดี๋ยวเข้ามา อืม ทำไม่ตายเลย เอ้ย ออกก่อนออกก่อน
Retreat!
มาแล้วอาสลามมาแล้ว
What, Alfred, you coward!
I have to admit that.
ทำไมต้องออกมาตอนหลังด้วยเนี่ย
Power.
I know you need help, but I'm in a pretty tight spot here myself.
อืม support นะ speed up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 
Why are you siding with the Nationalists?
โอ้ยโอ้ย หนักหนักหนัก
The people I know are on that ship. They're all friends of mine.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว โอ้โหจะทำตายหน่อย
Pulling out.
I know you need help, but I'm in a pretty tight spot here myself.
โอเค
Send word to the Gamma.
เกาะเหรอเกาะเหรอเกาะเหรอ นี่มันเล่นโหมดอะไรเนี่ย
You get involved in the war.
เลือดเหลือน้อยละ
They change everything.
อืออืออือ เดี๋ยวดูสิ้นหวังงั้นเหรอ
Go! Come on!
ต้องยิงอย่างเดียวครับตอนนี้เพราะว่าผมถ้าเกิดเอาไปบอกอาจจะตายได้ สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยยิงสักหน่อย
Come on!
Try and hit.
มันชอบออกจากเป้าอ่ะ
Go!
ยิงอย่างเดียวแล้วตอนนี้ แหลกด้วยแหลกด้วยแหลกด้วย
What are you up to? Are a coordinate. You're one of us.
I know you need help, but I'm in a pretty tight spot here myself.
อืม support สักหน่อย
I won't join Zack! Go!
Reload ก่อนนึง
Gotta do something!
เอาเวลาเข้าไปบทต้องมาฟันนี่หน่อย
This is it! You!
ทีละไม่ไม่ใช่ไหม สองนาทีละ อุ้ยจะ อาเจอเลือดก็เหลือเยอะนะ เกาะมันหาเหลือเกินตัวนี้ อุ้ย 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 อุ้ย
Gotta do something!
แล้วไงแล้วไงแล้วไงไง อืมเรียบร้อย
Signal the strike to return. The Archangel will continue on to Artemis at maximum combat speed.
กลับยานก่อน
Pursuers, the Archangel reaches the safety of Artemis, but the crew members are detained as a result of the political conflicts within the Earth Alliance.
โอเคครับ อาเจอร์เนี่ยได้เออ มีได้โดนไอ้นี่นะครับผม ทหารของฝ่าย หนึ่งนะฮะ
There it is.
Meanwhile, the pursuing Le Creuset team launches an attack on Artemis.
นี่คือตัวนี้คือ ทักษะคือล่องหนได้นะครับ ผม
Taking advantage of the confusion, the Archangel breaks free and escapes the besieged fortress.
ตอนแรกมันตอนแรก มันเข้ามาอยู่ในพัก ที่พักตรงนี้ก่อนนะครับผมมาเจอพักนี้ก็ โดนทหารจับตัว
It seems the difficult journey of Kira and his comrades is nowhere near its end.
นะ เดี๋ยวก็สะบัดออกมา ได้ไม่รู้สะบัดยังไง ของมันนะทั้งที่ทหารนี่เต็มอยู่ในยานเลยเดียว
Hey, hey, try a little harder.
เกรงใจนี่ผมหัดเล่นอยู่ และเครื่องก็แหลกด้วย
You've leveled up.
โอเคครับ save save โอเคนะไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมสวัสดีครับ